สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งกิจกรรมเทศกาลชมดอกไม้ใจพริ้วไหวนะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพรแคนดี้กันก่อนนะครับ พรแคนดี้ที่ผมใช้ผัดแรกนะครับ เพิ่มแต้ม skill นะ ส่วนผัดที่สองนะครับ เป็นเหรียญทั้งหมดนะครับ ส่วน skill ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับ กระโดดหนึ่งจังหวะเป็นตัว V ทุกกองเยลลี่เลยนะครับ ใช้ skill นะครับ วิ่งปกติไม่ต้องกระโดดเก็บปาร์ตี้หมีนะครับ เก็บแค่ตัวใหญ่ เก็บเยลลี่กองแรกหมดแล้วใช้ skill นะครับ เก็บ skill จากสัตว์เลี้ยงพร้อมใช้ skill นะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ ให้ใช้ skill ตรงกองเหรียญทองนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะตามแนวสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ ให้กระโดดขึ้นแท่นพร้อมใช้ skill นะครับ ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ กระโดดสองจังหวะแบบย้อยไปเรื่อยๆนะครับ ให้วิ่งด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้ใช้ skill ก่อนถึงสิ่งกีดขวางอันแรกนิดนึงนะนะครับ ให้สไลด์จนกว่าแม่เหล็กจะเข้าตัวช้านะครับ เลือดเหลือหนึ่งไปศูนย์กระโดดยื้อสองจังหวะให้ขวดเลือดเข้าตัวนะครับ กระโดดสองนิ้วไปเรื่อยๆนะครับ รีบใช้ skill เลยทันทีที่เก็บนะครับ กระโดดยื้อสองจังหวะนะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดยื้อสองจังหวะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะชนหมูนะครับ เพื่อที่จะเก็บ skill จากสัตว์เลี้ยงให้ไวนั่นเอง ให้สไลด์จนถึงปลายแท่นแล้วค่อยกระโดดนะครับ pattern นี้นะ กระโดดสองนิ้วไปเรื่อยๆนะครับ ให้สไลด์ยาวๆจนกว่าจะถึงขวดเลือดเลยนะ เยลลี่กองบนให้ลุกขึ้นมาวิ่งนะครับ ไม่ต้องกระโดด ให้กระโดดสองจังหวะแบบย้อยให้ดูดลูกไฟลูกสุดท้ายเข้าตัวนะครับ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดดยื้อสองจังหวะครับ